ครับ สวัสดีครับ ผม Golf music shop นะครับ ก็ช้าไม่ได้แล้วนะครับสำหรับแอมป์ขยาย AV-302H รุ่นนี้นะครับ สินค้าตอนนี้ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับแอมป์ขยายรุ่นนี้นะครับผมตัวนี้นะครับก็สามารถนะครับเชื่อมต่อบลูทูธ USB SD card ได้นะครับ FM นะครับมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ มีช่องสัญญาณเข้านะครับ ช่องสัญญาณออกให้นะครับ ช่อง speaker สำหรับต่อลำโพงนะครับ แล้วก็มีเสาอากาศ FM นะครับ ก็ตัวนี้นะครับงานคุณภาพนะครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้ 1,990 บาทนะครับ จัดส่งฟรีให้ทั่วไทยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักข้อความเพจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้งานสวยๆเลยครับเนียนๆแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับมาทดสอบระบบเสียงให้คุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ วันนี้ผมนำ 15 นิ้ว 1 คู่นะครับ แล้วก็ 10 นิ้ว 1 คู่ด้านข้างนะครับ วิธีการต่อก็ใช้เป็นวิธีขนานนะครับ ต่อมาเข้าแบบนี้นะครับ ก็จะลดอยู่ที่ 4 โอห์มนะครับ สามารถใช้กับแอมป์ขยายรุ่นนี้ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบระบบเสียงกันเลยนะครับผม ก็เบสแน่น ๆ กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านช่องไมโครโฟนนะครับ รุ่นนี้เขาก็มีมาให้ถึง 4 ช่องนะครับ สามารถปรับเร่งเบานะครับไมค์1ไมค์2ไมค์3ไมค์4ได้เลยนะครับผมปรับเบสปรับแหลมนะครับของไมโครโฟนได้นะครับ มี Echo นะครับมี Echo มี delay มี repeat นะครับ ก็สามารถปรับ control ตามแบบที่เราชอบได้นะครับ ก็เหมาะสำหรับนะครับลูกค้าที่ใช้ฟังเพลง หรือว่าร้องคาราโอเกะนะครับแอมป์ขยายตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ท่านที่กำลังมองอยู่รีบเลยนะครับ เพราะว่าเหลือไม่เยอะแล้วจริงๆนะครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษ 1,990 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ สนใจทักข้อความเพจเลยครับ